ท่านผู้เข้าร่วมการประชุมกลุ่มย่อยที่2นะคะก็เห็นน้องๆบอกว่าเอ๊ะเราเห็นห้องอื่นเขาเริ่มกันแล้วห้องเราก็สมาชิกอุ่นหนาฝาคั่งพอสมควรนะคะก็ขออนุญาตกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะก็ ขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะชื่อปัทมาสุขกำปังนะคะจากสถาบันพระปกเกล้าค่ะวันนี้รับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการพูดคุยเพื่อให้เกิดการพูดคุยนะคะเสนอแนะประเด็นหรือแม้แต่กระทั่ง มีประเด็นที่จะ คล้ายๆขอถกเถียงก็ได้นะคะถ้าเราเห็นไม่เหมือนกันไม่สอดคล้องกันด้วยเหตุและผลนะคะวันนี้ในกลุ่มประชุมห้องย่อยที่2ของเราเนี่ยท่านจะเห็นว่าหัวข้อที่เราได้รับโจทย์มาก็คือในเรื่องของหน้าที่และอำนาจกฎหมายที่รองรับกับบริบทของสังคมนะคะอันนี้คือหัวข้อใหญ่เขาโยนโจทย์มาให้เราในฐานะที่เข้ามาร่วมเขาเรียกอะไรร่วมชะตากรรมกันในช่วงบ่ายประมาณ2ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะได้รับรายงานมาว่าคนที่จะเข้ามาร่วมกับเราเนี่ยมีทั้งหมด36ท่านแต่ณวันนี้มันน่าจะเมื่อสักครู่ลองนับดูประมาณ20ท่านเพื่อไม่ให้เป็นการแบบเวลามันเลื่อนเนิ่นลอยออกไปนะคะขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนแล้วก็วันนี้เนี่ย2ชั่วโมงนี้เราจะอยู่ด้วยกันแต่ว่าปัทมาจะไม่ได้พูดเยอะนะคะแค่อยากจะมาฟังท่านชวนท่านพูดท่านคุยท่านเสนอแนะให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ มีน้องที่จะช่วยในการจดสิ่งที่ท่านได้สะท้อนความคิดความเห็นเนี่ยก็คือน้องกันทรัตน์นะคะแล้วก็มีน้องๆจากทางรัฐสภาด้วยนะคะอีก2ท่านแล้วก็ทีมถ่ายทอดสดนะคะ2ท่านอยู่ด้านหลังนะคะน้อง2ท่านจากสถาบันพระปกเกล้าเช่นเดียวกันนะคะก็ขออนุญาตเราจะเริ่มกันเลยในส่วนของก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหานะคะขอนิดนึงว่าเรามีเวลาประมาณ2ชั่วโมงโจทย์เนี่ยดูเหมือนจะไม่ใหญ่แต่ก็กว้างขวางพอสมควรนะคะเพราะในว่าด้วยเรื่องของหน้าที่และอำนาจในราชการบริหาร ในภูมิภาคนะคะซึ่งมันไปแตะหมดแหละส่วนกลางก็แตะถูกไหมคะส่วนท้องถิ่นก็แตะแล้วก็มันก็ไม่ใช่ราชการบริหารส่วนภูมิภาคเพียวๆคำว่าในภูมิภาคเมื่อเช้าเราก็ฟังกันมาแล้วมันก็จะไปเชื่อมโยงกับราชการบริหารส่วนกลางซึ่งไปตั้งสำนักงานอยู่ ในภูมิภาคในจังหวัดในระดับภาคด้วยมันกระทบกันไปหมดนะคะแล้วคำว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มากมายมหาศาลเลยเริ่มจากรัฐธรรมนูญเริ่มจากพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินซึ่งก็แก้มาแล้วหลายเวอร์ชันมากนะคะแล้วก็รวมไปถึงพระราชกฤษฎีกาล่าสุดซึ่งประกาศใช้เมื่อสิงหาคม 2565 ด้วยกว้างขวางพอสมควรนะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยขออนุญาตขอทำความรู้จักกับทุกท่านนิดนึงได้ไหมคะนะคะเพื่อให้การพูดคุยเนี่ย ก็จะได้ราบรื่น นิดนึงเรารู้จักกันก่อนขออนุญาตท่านแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะแล้วก็บอกว่ามาจากสังกัดส่วนไหนเอ๊ะก่อนอื่นมี อ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก ใกล้ชิดกันสุดยอดสุดยอด ขออนุญาตนะคะแถวหลังเชิญข้างหน้าดีกว่าค่ะ เรายังมีที่เนาะ เริ่มเลยนะคะขออนุญาตเริ่มจากกระดาษที่แจกให้ท่านนะคะ ก่อนที่เราจะพูดขอคิดและขอเขียนกันก่อนเนาะเพราะแต่ละท่านอาจจะมีมุมของตัวเองไม่เหมือนใครนะคะเพื่อที่จะได้เสนอมุมของเราให้ได้เต็มที่นะคะขออนุญาต กระดาษสีเหลืองอะค่ะเป็นแผ่นซึ่งอยากให้ท่านสะท้อนว่าในทัศนะของท่านนะคะประเด็นปัญหาซึ่งเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการนะคะ แผ่นดินในภูมิภาค <laughs> ต้องเน้นคำนี้เนาะในภูมิภาคในทัศนะของท่านนะคะ ในเชิงของมิติเกี่ยวกับอำนาจและหน้าที่นะคะท่านเห็นว่า มีอะไรบ้างขอเป็นประเด็นเนาะว่าประเด็นใหญ่ๆอะค่ะว่ามีอะไรนะคะ แล้วอาจจะสัก 2-3 ประเด็นใหญ่ๆก็ได้ใส่มาเลยในนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าในทัศนะของท่านเนี่ยน่าจะเกือบ30ท่านเนี่ยเฮ้ยมีมุมเหมือนกันมากน้อยแค่ไหนมีมุมต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะทุกความคิดจะได้ลองมาดูซิว่าเรามองตรงกันไหมหรือไม่ตรงเพราะอะไรหลังจากนั้นขออนุญาตเป็นสีเขียวเพื่อที่จะเป็นทางออกในทัศนะของท่านท่านคิดว่ามีทางออกซึ่งเป็นแนวทางในเชิงของการป้องกันยังไงบ้างในเชิงของการแก้ไขอย่างไรบ้างแต่มิติในเรื่องของกฎหมายนะคะกฎหมายก็อย่างที่บอกไปว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องน่ะโหเยอะมากถ้าไล่เรียงนี่น่าจะ20กว่าฉบับกฎหมายระดับแม่บทเริ่มจากรัฐธรรมนูญเลยก็ได้นะคะซึ่งโยงไปแล้วก็พระราชบัญญัติซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินซึ่งเกี่ยวข้องซึ่งแก้ที่มันจะโยงกระทบกับราชการบริหารในระดับภูมิภาคในระดับจังหวัดเนี่ยก็แก้ถ้าจำไม่ผิดครั้งที่7ครั้งที่8อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็โยงมาล่าสุดเมื่อเช้ามีการพูดถึงก็คือพระราชกฤษฎีกานะคะที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการพื้นที่ในเชิงบูรณาการค่ะขออนุญาตทุกท่านช่วยเขียนเลยค่ะเดี๋ยวจะมีน้องช่วยเดินเก็บถ้าท่านใดเขียนเสร็จแล้วก็ยกมือนะคะเดี๋ยวจะมีน้องไปเก็บมา เป็นเชิงประเด็นใหญ่ๆหลักๆเลยก็ได้ค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้อภิปรายจากตรงนี้ได้เลย สลับกัน <laughs> สลับสีใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร อันนี้สีเขียวเป็นปัญหา อันนี้จะแกะลอกยากไหมปุ่นอันนี้ ลอกยากไหมอันนี้ มันจะขาดนะ ปุ่นลองอ่านแล้วอะไรที่นั่นลองกรุ๊ปได้ลองกรุ๊ปเป็นกลุ่มไปก่อน โอ้ย อ่านออกปะ เดี๋ยวกรุ๊ปไปดู อ๋อสลับใช่ไหมคะ จริงๆก็อย่างเมื่อเช้านะคะที่เราฟังท่านวิทยากรจากเมื่อเช้าเนี่ยเราก็จะเห็นพัฒนาการของการ พยายามปฏิรูประบบการบริหารราชการแผ่นดินของเราอะนะคะว่าเอ๊ะตกลงมันจะลงตัวด้วยรูปแบบไหนจากส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นซึ่งเราก็เรียนกันมาเหมือนกันนะคะแต่การจัดความสัมพันธ์ของ อะไรพวกนี้มันยังไม่ค่อยลงตัวเราก็จะเห็นพัฒนาการที่บอกว่าเริ่มจากตั้งแต่มีอะไรนะคะจังหวัดจัดการตนเองพยายามจะทำให้มีการบริหารราชการแบบบูรณาการ ซึ่งอันเนี้ยหลักใหญ่ใจความก็น่าจะเป็นประมาณจัดกลุ่มจังหวัดใช่ไหมคะให้มีเป็นกลุ่มจังหวัดมี6กลุ่ม เพื่อให้มีแผนของการทำงานในระดับจังหวัดระดับภาคแผนนี้ก็จะมีการกำกับดูแลโดยรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเกี่ยวข้องถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น6ภาค6กลุ่มแล้วก็มีผลต่อการอนุมัติจัดสรรงบประมาณลงไปในพื้นที่ หลักใหญ่ใจความก็น่าจะประมาณนี้นะคะแล้วมันมีความทับซ้อนเหลื่อมล้ำหรืออะไรที่เป็นช่องว่างอยู่บ้างเรามองเป็นภาพใหญ่ๆอย่างนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งเมื่อเช้าท่านอดีตผู้ว่าเลยท่านรองปลัดเนี่ยก็สะท้อนตัวอย่างของกรณีซึ่งมันเห็นถึงเขาเรียกอะไรนะคะมันมีความที่จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานในพื้นที่เนี่ยตัวอย่างชัดมากนะคะถ้าท่านใช้ตัวนั้นเป็นคล้ายๆ แนวคิดก็ได้ว่าถ้ามันมีปัญหาแบบเนี้ยซึ่งแน่นอนมันมีแน่นอนนะคะว่ากฎหมายปัจจุบันเนี่ยมันรองรับหรือยังหน้าที่มันมีมันไม่มีหรือว่ามันมีเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันซ้อนกันไหม อะไรกันอ๋อช่วยกันค่ะ ในระหว่างที่รอนะคะขออนุญาต ดูประเด็นที่ว่าท่านที่ได้เสนอขึ้นมาแล้วนะคะก็คือที่มีในเชิงประเด็นก็คืออำนาจหน้าที่ของหน่วยงานส่วนกลางภูมิภาคอยู่ในพื้นที่ของท้องถิ่นเป็นอุปสรรคในการบริหารงานอันนี้ใช้คำว่าเป็นอุปสรรคเลยนะคะในการบริหารงาน กลางกับภูมิภาค ที่อยู่ในท้องถิ่นท้องถิ่นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นในระดับเขตพื้นที่ของท้องถิ่นหรืออะไรเดี๋ยวเราอภิปรายกันต่อเนื่องก็ได้นะคะ ประเด็นของ ความเป็นเอกภาพในการบริหารนะคะที่มองว่าบริหารราชการแผ่นดินในภูมิภาคเนี่ยปัจจุบันมีเพียง34หน่วยงานที่ส่วนกลางมอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกำกับดูแลใช่ไหมคะ โดยมีส่วนราชการอีกนับร้อยหน่วยนะคะที่ไปปฏิบัติงานในส่วนภูมิภาคซึ่งก็ตรงกับข้อมูลในเชิงตัวเลขเมื่อเช้าใช่ไหมคะที่บอกว่ามีราชการบริหารส่วนกลางซึ่งไปอยู่ในภูมิภาคแต่ยังคงสถานะความเป็นราชการบริหารส่วนกลางอยู่ซึ่งจำนวนเยอะมากอย่างน่าตกใจเลยเมื่อเช้าเพิ่งทราบตัวเลขเหมือนกันนะคะอันนี้ปัญหาประมาณนี้แต่ผู้ว่าไม่สามารถเข้าไป บริหารราชการได้นะคะแต่ว่าเมื่อพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปจัดการช่วยเหลือได้นะคะ เป็นการบูรณาการ ที่ไม่มีกฎหมายรองรับอำนาจหน้าที่อันนี้ก็มองเหมือนว่ากฎหมายที่มีอยู่น่ะอาจจะยังไม่รองรับแสดงว่าไม่แน่ใจว่าในตัวพระราชกฤษฎีกาล่าสุดที่ออกมาเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะยังไม่ตอบโจทย์หรือยังไม่ได้มีผลบังคับใช้เพราะว่าเพิ่งประกาศใช้เมื่อสิงหา 2565 ปัญหานี้อันนี้เป็นปัญหาน่าจะหลักๆเลยนะคะ เหมือนเห็นความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่นั่นแหละแล้วตกลงแล้วผู้ว่าทำอะไรได้บ้าง จะไปจับมือกับท้องถิ่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะในขณะที่ ราชการบริหารส่วนกลางที่เข้าไปซึ่งดูเยอะแยะเนี่ย ช่วยเหลือช่วยงานช่วยบรรเทาตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนให้บริการประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ความซ้ำซ้อนของภารกิจอันเนื่องมาจากปัญหาความยาก ปัญหาที่ยากและก็มีความซับซ้อนมากขึ้นอันนี้ก็อาจจะเช่นเคสตัวอย่างที่บอกว่าปัญหาอะไรนะคะ ไฟไหม้ที่ต้องใช้อะไรที่ หรือแม้แต่ภัยพิบัติเรื่องโควิดโรคระบาดพวกนี้นะคะปัญหาการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการยังมีการทำงานซ้ำซ้อนอันนี้ก็คือซ้ำซ้อนก็เป็นปัญหาเดียวกันนะคะที่สักครู่นี้ได้กล่าวถึงการบูรณาการเชื่อว่านักบริหารนักปกครองทุกจังหวัดเข้าใจมีผลด้วย แต่ความเป็นจริง นะคะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือสัมพันธภาพมักอ้างกฎหมายของหน่วยงานของตนเป็นอุปสรรคนะคะ โดยที่อาจจะ ขาดการบูรณาการเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ปัญหาในเรื่องการบังคับบัญชาหรือกำกับดูแลราชการส่วนกลางที่มีสำนักงานตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาคนะคะอันนี้ตรงกับเมื่อเช้านะคะมองปัญหาเหมือนกันที่ยังไม่มีเอกภาพปัญหาการบริหารงบประมาณของจังหวัด ไม่พอ ในการแก้ไขปัญหานะคะงบประมาณที่ยังอาจจะลงไปไม่ทันท่วงทีด้วยนะคะ มีปัญหาอื่นอีกไหมคะ ความเป็นเอกภาพในการบริหารงานของผู้ว่านะคะอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายมีจำนวนมากและไม่อยู่ในอำนาจของส่วนภูมิภาค เอ๊ะยังไง อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายมีมากและไม่อยู่ในอำนาจของส่วนภูมิภาค อันนี้อาจจะต้องขยายความนิดนึงนะคะ <laughs> เหมือนเขียนแล้วยังอาจจะยังไม่ค่อยสอดคล้องกันการกำหนดนโยบายจากส่วนกลางนะคะไม่สะท้อนความต้องการของประชาชนในภูมิภาคอันนี้ก็คือเชื่อมโยงกับนโยบายจากรัฐบาลกลางคือบริหารราชการส่วนกลางนั่นเองนะคะไม่สอดคล้องอันนี้ทั้งที่ภูมิภาคเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเป็นแขนขานะคะเป็นคนที่ไปฟังปัญหาเดือดร้อนตัวนี้อาจจะต้องทบทวนเรื่องนี้นิดนึงเนาะ ความเหลื่อมล้ำด้านงบประมาณของท้องถิ่นแต่ละพื้นที่มีบริบทต่างกันสามารถจัดเก็บภาษีเพื่อใช้ในการบริหารได้สัดส่วนที่แตกต่างกันมากอันนี้แตะไปที่อปท.นะคะโดยเงินสนับสนุนก็จะพิจารณาตามเงินที่จัดเก็บได้ดังนั้นท้องถิ่นแต่ละพื้นที่จึงมีความเหลื่อมล้ำด้านงบประมาณนะคะ โอเคอันนี้แตะไปที่เรื่องระบบงบประมาณแต่ว่าเหมือนจะเน้นไปที่ท้องถิ่นนะคะการ งบประมาณของท้องถิ่นซึ่งอาจจะมี 2-3 ส่วนหลักๆก็คืออุดหนุนจากส่วนกลางแล้วก็ท้องถิ่นจัดเก็บเองอันนี้จะแตะไปตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็ปัญหาซ้ำซ้อน อันนี้เป็นคำถามทำไมเขาถึงแยกไปตั้งส่วนภูมิภาค เพราะว่าอำนาจยังคงอยู่เดิม อันนี้อาจจะเป็นข้อสังเกต เนาะ หรือเป็นความเห็นนะคะอันนี้เก็บ ส่วนราชการส่วนภูมิภาคมีมากแต่ไม่มีอำนาจ เหมือนมีงานมากนะคะแต่ไม่มีอำนาจเนื่องจากอำนาจอยู่ที่ส่วนกลางทำให้แก้ไขปัญหาไม่ได้ หน่วยงานที่มีหน้าที่ในการบริการสาธารณะต่างๆยังมีความยึดถือเฉพาะพื้นที่ของตน ไม่มีการบูรณาการร่วมกันเช่นการเก็บขยะการดูแลแม่น้ำลำคลองถนนเป็นต้น อันนี้ก็น่าจะโยงกับในเรื่องของการทับซ้อนด้วยใช่ไหมคะ ว่าเอ๊ะขยะตรงนี้จริงๆใครต้องดูแลรับผิดชอบ ปัญหาหมดแล้วนะคะ
ขออนุญาต กลุ่มสองทุกท่านครับ หันไปมอง ข้างหน้าเนี่ย แล้วอ่านสักนิดหนึ่ง หน้าที่และอำนาจ หน้าที่และอำนาจ กฎหมายที่รองรับกับบริบทของสังคม เอาแค่นี้ก่อน ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับอำนาจ ท่านดูตรงนี้นะครับ ทิศทางและรูปแบบการบริหารราชการแผ่นดินในภูมิภาคเรื่องการมอบอำนาจ